อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีค่ะอร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะวันนี้เรายังอร่อยเลิศกันที่บ้านนะคะขอนำเสนอร้านวันนี้ค่ะอยู่ลาดพร้าว 15 แยก 1 เขตจตุจักรจากร้าน MAREE Eatery House ค่ะ สั่งเลยนะคะ 093 ค่ะ 259 3245 นะจ๊ะหรือว่าจะสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Robinhood ค่ะ ระหว่างที่รอหรีดมีเคล็ดลับเลยเป็นน้ำมะนาวปั่น ผสมน้ำผึ้งแต่เรียกว่าไลม์ฟูจิค่ะส่วนผสมนะคะต้องใช้น้ำมะนาวสดๆ1ช้อนโต๊ะบวกกับอีก2ช้อนชาน้ำเชื่อมค่ะเศษ3/4ถ้วยตวงหรือจะเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งเดือน5เกลือป่น1/8ช้อนชาน้ำแข็งก้อนนำส่วนผสมไปใส่โถปั่นออกมาเป็นไลม์ฟูจิแล้วราดด้วยน้ำผึ้งอร่อยและสวยค่ะ โอ้โหความหลากหลายวาไรตี้เมนูของเราจากร้าน MAREE Eatery House นะคะถึงเวลาต้องชิมแล้วนะคะอย่าลืม ล้างไม้ล้างมือทุกครั้งนะคะขออนุญาตนะคะตอนนี้ก็ต้องถอดแมสและเมนูแรกนี่นะเป็นหมูสะเต๊ะโรตีสูตรคุณยายหมูจะนุ่มมากหอมกลิ่นเครื่องเทศตัวน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มถั่วเคี่ยวนานมากแล้วยิ่งโรตีนะทอดเนยกรอบนอกนุ่มในค่ะมาถึงเมนูที่2นี่คือข้าวคลุกกะปิทรงเครื่องจัดเต็มมากตำรับชาววังเชียนะกะปิคุณภาพดีมากกุนเชียงหมูแท้ๆหมูหวานเนี่ยนะคะผัดจนเครื่องเข้าถึงเนื้อก็บีบมะนาวลงไปหน่อยนะคะสุดยอดมากเลยค่ะ ไปเมนูที่3ไก่กรอบคลุกแจ่วนะคะน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยแล้วมาเจอกับไก่กรอบคลุกเคล้าด้วยกันมาอีกหนึ่งเมนูอันนี้แกงเลียงแกงเลียงเนี่ยทานแล้วมีประโยชน์นะเพราะว่ามันอุดมไปด้วยผักแต่ว่าน้ำแกงเลียงเขาเนี่ยเข้มข้นถึงสมุนไพรมากรสชาติเผ็ดร้อนดูกุ้งซะก่อน ตัวใหญ่มากและสุดท้ายค่ะอันนี้เป็นเมนูข้าวคุณยายนี่เอาข้าวขาวนี่ไปหุงกับดอกอัญชันแล้วมาผสมกับปลาทูใส่สมุนไพรเข้าไปหรีดต้องขอการันตีความอร่อยที่ MAREE Eatery House นะคะเหมือนทำจากในบ้านออกมาให้เราได้ลิ้มลองรสชาติสูตรคุณยายกันวันนี้ให้เป็นอร่อยและ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดแบบนี้เราเข้าใจทุกคนนะคะ ดังนั้น AIS อร่อยเลิศกับคุณหรีด MAREE Eatery House ยินดีเลยค่ะ มามอบส่วนลดพิเศษจริงๆสำหรับแฟนๆช่อง 3 และลูกค้าของเรานะคะ
ครับคุณหรีดสำหรับลูกค้า AIS ขอมอบส่วนลดค่าอาหารให้ 10%เมื่อชำระเป็นเงินสดตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มกราคม 2565 นี้ รับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงค้นหาชื่อร้าน MAREE Eatery House บน My AIS App กดรับสิทธิ์แล้วแจ้งรหัสรับสิทธิ์กับทางร้านค้า เพียงเท่านี้ก็ได้รับส่วนลดจากทางร้านค้าไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ